มาดูความคืบหน้าของคดีขโมยทรัพย์สินโรงแรมในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความเสียหายรวมมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ตำรวจโทพลตขออภัยค่ะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานได้บินด่วนไปลงพื้นที่เกาะสมุยพร้อมกับสั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามทรัพย์สินคืนแล้วก็ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีให้หมดโดยเร็วค่ะ ความคืบหน้าของคดีขโมยทรัพย์สินโรงแรมขนาดใหญ่ในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งทางตำรวจนั้นจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว เก้า คน มีทั้งผู้วางแผนคนที่ลงมือลักทรัพย์และเป็นผู้รับซื้อของโจรซึ่งรวมทั้งตำรวจนั้นเตรียมขอศาลออกหมายจับผู้รับซื้อของที่ขโมยมาเพิ่มอีกสองคนนะคะส่วนทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปนั้นรวมมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านบาทตามคืนมาได้แล้วกว่า สอง ล้านบาท ล่าสุดพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีพร้อมกับสั่งกำชับให้เร่งติดตามทรัพย์สินที่สูญหายนำกลับมาคืนผู้เสียหายให้มากที่สุดรวมถึงการติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้มาดำเนินคดีให้มากที่สุดเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนักลงทุนให้มีความมั่นใจเพราะว่าเกาะสมุยเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวสำคัญค่ะ
มั่นเพราะฉะนั้นผมก็ต้องลงมาเองนะครับ เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับหนึ่งคนในท้องถิ่นนะครับสองนักท่องเที่ยวที่กำลังหลั่งไหลมานะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุเกิดก็ต้องพยายามไล่จับให้หมดนะก้อยนะ ต้องไล่จับให้หมดนะมีกี่รายต้องแสดงให้เห็นว่า เหตุเกิดต้องเจอแบบนี้นะครับเหตุเกิดต้องจับหมดนะอ่าโอเคไม่ว่าจะรู้จักสนิทหรือไม่รู้จักไม่ละเว้นนะครับ
นายรัชพร ภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยและนาง ยามนาภูลสวัสดิ์นะคะเจ้าของโรงแรมดังกล่าวก็กล่าวขอบคุณตำรวจที่เร่งติดตามดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้พร้อมทั้งยังติดตามทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปให้กลับคืนมาได้บางส่วนแล้วค่ะ